อืม
ซดน้ำนะ อืม จัดอะ กุ้งยั่วๆจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ช่องสาวเดียว channel นะคะพี่น้องมื้อนี้ฝนตกบรรยากาศ เป็นตานอนแฮงสาวเดียวค้นหาของอยู่ในตู้เย็นไปตลาดบ่ได้ ได้กุ้งดองไว้พี่น้องคะมื้อนี้มีผักแก้มผักเกษตรกับผักยอดผักเกษตรน้อยผักเกษตรแล้วก็ยอดผักไทรแล้วก็ส้มผักเสี้ยนค่ะพี่น้องมาลุยนำกันค่ะพี่น้องค่ะลุยเลย น้ำลายแตก มือสวนกันอยู่แม่กับลูก เผ็ดบ่ครับ พี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง มีสองกุ้ง กุ้งลายเสือกับกุ้งขาวเฮาธรรมดา กุ้งลายเสือ กุ้งขาว เอาอันหางไว้อันนี้ลูกข้างหางไว้ อืม ข้าง แซ่บๆนำกันค่ะพี่น้อง เส้นบักหุ่งบ่มี ส้มผักเสี้ยน ผักกระเฉด แม่เอิ้นหาหลาบ่ได้ยินบ่ แม่เอิ้นหลายตั้งหลายรอบ
อ่ะตอนนั้น ตอนนั้นน่ะในตอนตอนนั้นไหนกินอย่างมุกคือ อะไรอะไรอยู่
อืมเฮ็ดกินติลูก
อืม
เดี๋ยว
อืม
ซดน้ำนะ ไปไปตลาดพี่น้อง บักหุ่งหมด ตำใส่แต่กุ้ง กุ้งนี่ดองไว้
น้ำมันดักไม่กิน
อืม ไปบ่ลูก สาวเดียวมักกุ้งขาว มันมีกุ้งขาวกับกุ้งลายเสือ กุ้งลายเสือ กุ้งขาว กุ้งลายเสือค่ะ กุ้งขาวมันสิเนื้อนุ่มกว่าเนาะค่ะพี่น้อง กุ้งลายเสือมันต้องนึ่ง ต้มยำย่าง อือ แซ่บคัก พี่ชู ตำใส่บักเอิกนำพี่น้อง พี่น้อง บักเลน เดี๋ยวลูก นั่นน้ำแม่ให้มาเหรอ ในขวดนะ แล้ว โอ้ย มาแซ่บๆน้ำสาวเดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง โอ้ โอ้ ฝนตก อาหารวันฝนตก ไปตลาดก็บ่ได้พี่น้อง แล้วมีในตู้เย็นก็มาคุยเลย อ๋อ อืมน้ำถือแม่เด้อ อิ่มแล้วก็สวัสดีครับแม่แม่ลูก ครับผม
สวัสดีครับวันนี้ผมพิมครับ
ครับผม ตัวสุดท้ายลูกชายจงไว้ให้ ไปแล้วตัวกินกุ้งก่อย ตัวสุดท้าย พี่น้อง อืมเด่นค่ะ พ่อเกษตร พ่อเกษตรพ่อกระเทิน หนาวแล้วพี่น้อง หนาวคักหนาวแน่ มันบ่มีเส้นบักหุ่ง ตำแต่กุ้ง เส้นบักหุ่งบ่มี ส้มผักเสี้ยน ถ้ามีเส้นบักหุ่งก็พอเล็มเนาะพี่น้องเนาะ สาวเดียวใส่บักเอิกพร้อมเด้อพี่น้อง เล็มก่อนพี่น้องเอ้ย เครื่องน้ำบักหุ่งก่อนไหมพี่น้อง เป็นแต่เอาเส้นข้าวปุ้นมาลงดีฮัก พี่น้องคะ สาวเดียวอิ่มแล้วเนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ว่าสิออกไปนาก็ไปบ่ได้ หนทางเลนมันบ่แม่นทางคอนกรีต มื้อนี้อั่นพ่อใส่จันนี่ปลาข่อตัวบักใหญ่ว่าสินึ่งพะนะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวเดียว Channel นี้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ให้กำลังใจด้วยค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้สาวเดียวก็ถ่ายคลิปอยู่บ้านเนาะค่ะพี่น้อง ฝนคือสิตกทั่วประเทศเนาะค่ะพี่น้องค่ะพายุเข้ามื้อนี้ค่ะ สิไปไร่ไปนาก็ให้ระวังแหน่เด้อค่ะ เดินทางไอ้ถนนลื่นถนนหยังเนาะค่ะพี่น้องคะจั่งใดมื้อนี้สาวเดียวก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพี่น้องคะที่เข้ามาชมคลิป ผู้ใดเบิ่งคลิปพี่สาวเดียวขอให้ร่ำๆรวยๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะสุขภาพแข็งแรงเนาะจ้า